ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ เรากำลังจะไปหาใครเอ่ย ใครเอ่ยให้ทาย แทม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  อยู่ไหมหนอ อยู่ไหมหนอ Well well คือ อ๋อ อยู่จ้า สวีดัต
จัดครับ
สวัสดี
โอ้ เขียวหน่อย
เขียวหลอยไขวเหลียว
เมื่อกี้อยู่ข้างใน
มีสองกิ๊กเลยบอกวันเนี้ย
ประตูอยู่ฝั่งนี้
อ้าว วันอาทิตย์นี่ว่ะ ป้าเอ๋เด็กๆ บ๊ายบาย มาถึงก็บ๊ายบายแล้วเหรอ มาถึงก็บ๊ายบายเลยเหรอ สวัสดีค่ะ อะไร
บอกเอ้ยมหนึ่งค่ะ
มหนึ่งอะดูความสูง
ไม่จ
ไม่ต่างกันเลยอ่ะ ไม่ต่างกันเลยอ่ะ งาน เรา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 
ำวันนี้พี่นุ๊กแต่งตัวสวยสวย
เลอขอบคุณค่ะ
พี่นุ๊กแต่งสวยทุกวันค่ะ
โทรศัพท์เขียวเสื้อเขียว
เดี๋ยว
เขียว
น้องรักน้องรัก อย่างกับเพื่อนกันเลยอ่ะ สูงเท่ากันเลย สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบสอง
เออก็ไม่ต่างกันมากหรอก เฮ้ย ใส่เสื้อแบบคอวีเหมือนกันเลยเว้ยวันเนี้ย
ไม่ใช่
นี่นัดกันใส่ปะเนี่ย
ไม่
มีลายแถบเหมือนกันด้วย เออ
มีลายแถบนี่
ไหน เออว่า
ทำไมมีแถบเต็มเลยน่ะ
เฮ้ย ใช
มี่หลายแถบวะวันนี้
วันนี้เรานัดกัน เรานัดกันใช่ไหม เราไม่ได้นัดกัน ไหนเป็นไงบ้างงาน
อืมทำมิกดีไซน์แบบ
ได้ เดี๋ยวไปตาม รอเพื่อนทำงานให้เสร็จก่อนจะได้ไป กินคาเฟ่กัน
วิศวะปลอม
<laughs> หน้าไม่ใช่อะ หน้าไม่ใช่เลยอะ เฮ้ย ไม่เหมือนจริงมึง
อย่าให้เหมือนไอ้สัตว์เดี๋ยวเขารู้ ถ้าถ้าจะโชว์ต้องปิดอันนี้นะคะ
ปิดอันไหน
ท้องถือให้หน่อย
ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องโชว์
เอา
ไม่โชว์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
วิศวะปลอม
เขียนให้เขาด้วยว่าอมหาโชค มีเรื่องอ่ะ
มาหาเพื่อน เพื่อนบอกว่าอยากกินขนมที่หนองไผ่ แต่เราก็แวะไปให้ อยู่หน้าร้านจนเข้าไปในร้านแล้ว มีขนมอะไรกินบ้าง วันนี้ไม่มีขนมอะไรเลยค่ะ
อมหาโชค
ใช่
เป็นอะไรที่แบบว่าอดคู่อะ
อะไรแต่
อดแดกคู่
กำลังจะ
ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองไปอย่างนั้น
เอานั่นไง
น้ำตาตกใน
เดี๋ยวไปกินอีกร้านนึง
โอเค
เพื่อนก็ต้องเจอ งานก็ต้องทำ กาแฟก็ต้องกิน เดี๋ยวแอบพาชมกิจการบ้านเพื่อนก่อนนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากวิ่งจ็อกกิ้งได้เลยจ้า แต่ถามว่าเพื่อนฉันวิ่งจ็อกกิ้งไหม No No แน่นอนค่ะ เพื่อนบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าค่อยแวะมาว่ายน้ำที่บ้านไฮโซวิเชียรบุรีก็ต้องเพชรมิตรสารีเท่านั้นค่ะ โปรโมทร้านเพื่อนหน่อยค่ะ ขายวัสดุก่อสร้างทุกชนิด จัดซื้อจัดจ้างได้ทุกอย่าง ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแหละ เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ถ้าบอกมาจากช่องไปแล้วก็มา จะได้รับส่วนลดเป็นรอยยิ้มหวานๆจากเจ้าของร้านค่ะ สถานีต่อไปนั่นก็คือ สถานีแห่งคาเฟอีน Let's go.
สวัสดีค่ะ มากับ กอยกองแก๊งอีกแล้ว
ไม่ใช่
กินกะกอย
กินกระซอย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวกอยจะเปิดช่องแล้วกินกะกอย วันนี้เราก็มาที่ของดีวิเชียรบุรีนะคะ อีกอย่างหนึ่งแสดงนอกจากไก่ย่างวิเชียรบุรีแล้ว ก็ยังมีนายา แพรมปะ นายา
เอาอะไรดี
เอาตัวที่แบบเลิศที่สุดของร้านเลยค่ะ
ได้เลยเอาเป็น drip หรือว่า
เป็นดริปค่ะ
เอา drip นะครับ
เพราะว่าที่เพชรบูรณ์ไม่มีดริปค่ะ แปลกมาก วิเชียรบุรีมีดริปจ้า เพชรบูรณ์ไม่มีจ้า
อวยอะไรขนาดนี้
เอาจริง จริงพี่มันหากินไม่ได้อ่ะ เนี่ยต้องถ่อมาถึงวิเชียรบุรี
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโกโก้ มีโกโก้ด้วย
ใช่
ได้งั้นหนูกินโกโก้
อ่ะลองมานั่งเล่นก่อนนั่งทานเล่นก่อน
รีบหยิบโคตรไหวอ่ะ
ที่หนีไปเที่ยวมาคือ
อืม อืม
พลัส
อุ้ยฮอนดูรัส
ฮอนดูรัสอีกแล้ว ฮอนดูรัสอีกแล้ว
ฮอนดูรัส อะไร มีอะไรบ้างนะคะ ลืมละ อันนี้ฮอนดูรัส
อันนี้เป็นโคลัมเบียพีชครับซึ่งซึ่งซึ่ง
อ่าโคลอมเบีย
อันนี้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเอทิพีชแต่ตัวนี้จะกลิ่นจะ
ซึ่ง
ferment กว่า
ตัวใหม่ ตัวไหนที่แบบแปลกใหม่สุด
แต่ถ้าตัวเนี้ย ที่ออกพีชมันจะจางกว่า
อันนี้ไงพีท
เอาอันนั้นได้เลยครับ
อืม เออเออเออจริง อันนี้
นี่อันนี้ไหมล่ะ
แต่อันนี้มันจะเป็นประมาณ อันนี้จะออกลำ
ไม่เอาไม่เอาลำ ไม่ชอบลำค่ะ
เอาอันนี้
เออ
อันนี้นะโอเคครับผม
อันนี้นะได้ค่ะ
ไอเก็บหลังเอาแก้วใหญ่
ถ้านึกถึงวิเชียรบุรีก็ต้องกาแฟร้านนี้เลยค่ะ นาย่าร้านหนึ่งเดียวในใจของนุกเลย แถมความโชคดียังได้มากับเจ้าถิ่นอย่างกะกินกองแก๊งกะกอยอีก อยากจะบอกว่าร้านเนี้ยเขาดังเรื่องดริปเลยนะ แถมมีคราฟโกโก้ให้ชิมอีกด้วย ใครที่เป็นสายกาแฟก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่า แม้แต่กระทั่งการเท การหยดน้ำหนัก เบอร์บด การปั่น ช่วงเวลามีผลทั้งหมดต่อรสชาติกาแฟค่ะ แม้กระทั่งอุปกรณ์ก็ยังมีผลด้วยนะ คนสายกาแฟอย่างเรามีหรือจะพลาด อร่อยขนาดนี้สู้ตายค่ะ วิเชียรบุรีก็แค่ปากซอย ใครไม่กินกาแฟไม่รู้หรอกว่าคุณอะพลาดแค่ไหน เวลาได้กินกาแฟที่ถูกใจ ถูกรสชาติ ถูกจริตมันจะ complete มันมีความสุขไปทั้งวันเลย กาแฟยังมีราคาขาย แล้วความสุขของเราล่ะ มูลค่าเท่าไหร่กัน มูลค่ากับคุณค่าที่เรามีความสุขมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ คนเราเกิดมาก็เพื่อมีความสุขไม่ใช่หรอ ความสุขก็แค่กาแฟแก้วเดียว เอ๊ะ หรือสองแก้ว หรือสามแก้ว หรือใครกินกันกี่แก้วต่อวันมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มาทานร้านนี้เพราะชื่นชอบค่ะ โนสปอนนะใครชอบร้านนี้เหมือนกันก็แวะมาแชร์มาพูดคุยกันได้ค่ะ เพื่อไปเจอกันที่ร้านก็ทักทายกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องไปแล้วก็มาไปที่มีรอเรือด้วยนะ กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ และให้กำลังใจพี่ๆทุกคนที่ทำร้านกาแฟด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย